นี่มึง
อยากดูนะ
มึงเอาชีวิตจริงมาเล่นลิเกทำไมเนี่ย
หน้าเหมือนกันทำไมอะ
เออผิดที่มึง
ฮะ
กูไม่เหมือนเลยตากูไม่ได้ตีเงี้ย
อืม
โอ้โห นี่มึงว่าใคร
พี่
ใช่ว่าเขาได้ยังไงเขาออกจะหล่อดูสิว่าดูสิดูสิดูสิ
มึงว่าใครมึงว่ามึงมึงว่าได้ไงฮะฮะมึงมึงพูดได้ไงคนนั้นน่ะสุดประเสริฐเขาคือคนดี
นี่นั่นพี่ส่วนนี้
เออ
เข้าทางเลยพี่
หนูหนูเป็นอะไรครับ
หนูเป็นเด็กสกอยอ่ะ
เป็นเด็กสกอยเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวไปซ้อนท้ายมอไซค์พี่นะครับ
ได้ครับถนัดมากเลยครับ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยนะ
เออพาเขาไปเที่ยววนรอบช้างสามเสียนสักสี่รอบเออน่า
ขึ้นมอไซค์เลยครับ
ขึ้นได้เลยปะ
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยเลย
ขึ้นได้เลยนะ
อ่ะ
ขึ้นได้เลย
เอาแล้วนะ
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ไป อ้าวไอ้หนูทีนี้หัวก็หางคนละทางกันเลยลูก ขึ้นยังไงน่ะ
หันหน้ามาหาพี่
ผิดฝั่งแล้ว
ต้องหันหน้าใช่ไหม
หันหน้าทางนู้น
เตรียมตัวนะ
เออ หนึ่งหุยเอาแล้ว
อืมเดี๋ยวตกหนูมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
นี่นี่
เมียมึงมา เมียมึงมาฮัลโหลฮัลโหล เมียมึงมานะเห็นไหมเนี่ย มานี่สิ มานี่
สวัสดีครับสวัสดี
นี่อะไร
ไป
ฮะ
ครับ
นี่อะไรไหนบอกไม่ดีแตกไง
ไม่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 
นี่คืออะไรฮะโอ้ยเดี๋ยวนี้เสนอหน้าจีบเสนอหน้าจีบโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทำไมทำไม
โอ้ โห โอ้โห ไม่ ไม่
ไปไป
ออกตัวออกตัวแรงเหรอออกตัวแรงออกตัวออกตัวแทนใช่ไหมออก
โอ้โอ้
เอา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 
ตัวแทนใช่ไหมไม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหโอ้ยตั้งแต่เหี้ย
ทำไม
ตีหัวจะแตกวะเนี่ย
เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาคุยเลย
ป้าจ๋าป้า
โอ้โห
ป้าจ๋า
ป้าป้าดูมันพูดป้า
ป้า
หนู
ป้าป้าสัญญา
อีหนูลูกเอาไปก่อนไม่ดังแล้วถือแล้วมันไม่ถนัดมา
เดี๋ยวด่าไม่ถนัดใช่ไหม
เออ
ป้าจ๋า
พูดไง
หนูยังไม่ลืมสัญญานะป้าป้าบอกว่าจะพาหนูไปนั่งเอาผาดอ่ะป้าบอกว่าเอาผาดป้าน่ะทะเบียนสวยๆมีหนึ่งเดียวในโลกมีคันเดียวจริงไหมจ๊ะ
พูดไง โอ้ โอ้ หนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกเอาผ่านมึงจะชวนใครเข้ามานั่งเอาผ่านมึงนะกูยังไม่เคยนั่งเลยมึงจะชวนคนนู้นคนนี้มานั่งมึงผ่อนให้หมดก่อนผ่อนให้หมดก่อน
พ่อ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 
โอ้โหพ่อพ่อ
พ่อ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 บอกว่าไม่ต้องเรียกป้าแล้วเรียกพ่อพ่อดีกว่าหวานดีถูกไหมจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นหนูขอเรียกพ่อพ่อคนเดียวนะ
พ่อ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 กูเรียกคนเดียวกูเรียกคนเดียวพ่อพ่อมึงไม่ต้องไม่
โอ้ย เฮ้ยหยุด
อะไรฮะ
มานี่เลย
อะไร
มึงด้วยมานี่เลย
ทำไม
ที่มึงตีกูเนี่ยเอาผ่านกูก็ไม่มี พ่อพ่อก็ไม่มีใครเรียกกูกูถามจริงกับมึงตีเนี่ยไม่ใช่ชีวิตกูเลยเนี่ย ที่มึงตีในชีวิตไอ้นู่น
มานี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องมาเฉยไฉ
ไม่เฉยเฉยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาเฉยไฉ
เพจเพจ
เฉย
ไม่ต้องมากบเกลื่อนทำไมโอ้ยโมโหกบเกลื่อนเหรอเพราะเขาพูดเรื่องจริงโมโหกบเกลื่อนดึงหน้ามึงดึงหน้าทำไมมึงดึงหน้าทำไมทำหน้าดีดึงหน้าทำไมมึงทำหน้าดีเฮ้ยมึงดึงหน้าทำไมดึงหน้าทำไม
พิมพ์ พิมพ์ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น
พี่คะพี่คะพี่คะคือว่าหนูไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่หนูถามเขาแล้วว่า
คืออะไร
พี่โสดไหมคะเขาบอกว่าพี่โสดเมียตายค่ะ
โอ้ ยเมียตายมึงพูดได้ยังไงเมียตายพูดได้ยังไงเมียตายพูดได้ยังไง
เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็น
ตีแม่งตายเลย
อายุแปะไป ฮะ
ๆกูไม่เหมือนเลยตากูไม่ได้ตีเงี้ย
อืม
โอ้โห นี่มึงว่าใคร
พี่
ว่าใคร
มึงว่าใคร
ใช่ว่าเขาได้ยังไงเขาออกจะหล่อดูสิว่าดูสิดูสิดูสิ
มึงว่าใครมึงว่ามึงมึงว่าได้ไงฮะฮะมึงมึงพูดได้ไงคนนั้นน่ะสุดประเสริฐเขาคือคนดี
เออ
นู่นน่ะ
ใช่
พิมพ์ใจ
นู่น
ใครสุดประเสริฐใครเป็นคนดี
นู่นไงนู่นหันไปทางซ้ายนู่นเนี่ย
อ้าวพิมพ์ใจ เธอมีชู้เหรอ
โอ๊ยเดี๋ยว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 
นี่พิมพ์
เดี๋ยวก่อน
พิมพ์ใจอย่าตีมันสองคนให้มากเลยแค่แม่ไหมตีมันมันก็เจ็บพอแล้ว
แอบไปมีชู้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น้องมึง
เอาน้องกูเหรอ
เออ